สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้เปิดใจ เออร์ลิงฮาแลนด์เป็นนักเตะที่ทีมขาดไม่ได้ พร้อมยอมรับชอบที่เขาวิ่งไล่กดดัน เพราะมันช่วยให้ทีมยิงประตูได้เยอะ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมสมองเพชรของแมนซิตี้ยอมรับว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าชาวนอร์เวย์เป็นนักเตะที่ไม่มีใครทดแทนได้ หลังนักเตะโชว์ฟอร์มสุดโหดซัดแฮตทริกที่ สิบ ให้กับเรือใบสีฟ้าในเกมถล่มอิปสวิชทาวน์สี่ต่อหนึ่งในเกม premierleague อังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาฮาแลนด์ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยนักเตะกลายเป็นหนึ่งในแข้งคีย์แมนด้วยการช่วยทีมคว้าแชมป์มากมาย และซัดไปถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ประตูจากการลงเล่น เก้าสิบสี่ แมตช์ในทุกรายการ และ หกสิบเจ็ด ประตูจากการเล่นเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดี หกสิบแปด แมตช์ล่าสุดดาวเตะชาวนอร์เวย์ตะบันแฮตทริกใส่อิปสวิชทาวน์ซึ่งเป็นแฮตทริกที่ สิบ ของเขาในการเล่นให้กับแมนซิตี้และเป็นแฮตทริกครั้งที่ เจ็ด ในเกม premierleague เทียบเท่ากับเวนรูนี่ตำนานแมนยูไนเต็ดโดยกวาร์ดิโอล่ากล่าวเปิดใจถึงฮาแลนด์เอาไว้ว่าฮาแลนด์เป็นนักเตะที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นให้กับแมนซิตี้และเป็นผู้เล่นที่ไม่มีใครสามารถทดแทนได้ด้วยการที่เราขาดออสการ์บ๊อบที่สามารถเล่นในตำแหน่งนั้นได้เพราะเขาทำผลงานได้ดีจริงๆแต่แน่นอนว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่มีใครทดแทนได้ผมชอบตอนที่เขาวิ่งเยอะๆชอบเวลาที่เขากดดันเรากับสัตว์ป่าผมชอบมากๆมันช่วยให้เขายิงประตูได้เยอะเมื่อคุณมีการเชื่อมต่อกับเกมรับคุณก็เชื่อมต่อกับเกมรุกด้วยหากว่าคุณขาดการเชื่อมต่อกับเกมรับเวลาที่บอลมาหาคุณคุณคงรู้สึกแปลกใจและทำอะไรไม่ถูกพวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องทำอะไรและช่วยเราด้วยภาษากายของเขาถ้ากองหลังตัวกลางได้บอลแล้วเขาได้วิ่งทันทีมันน่ากลัวมากๆมันจะช่วยให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ตรงกลางคอยสนับสนุนเขาและเราจะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการไล่กดดันสูงเราต้องการเขาเรื่องนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยถ้าเขาไม่ยิงประตูก็ไม่เป็นไรแต่คุณต้องการให้เขายิงประตูให้ได้เป๊ป กัวเดลล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแอตเลติโกมาดริดกำลังพิจารณาขอยืมตัวมาเตอุส นูเนสกองกลางของแมนซิตี้ก่อนตลาดซัมเมอร์ปิดตัวลง นูเนสย้ายจากวูฟแฮมตันเข้าร่วมทีมแมนซิตี้ด้วยค่าตัว ห้าสิบสามจุดสอง ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ปีที่แล้ว โดยเขาได้ลงเป็นตัวจริง สิบหก นัดจากทุกรายการและสำรองอีก สิบห้า นัดในฤดูกาลที่แล้ว ส่วนฤดูกาลใหม่นี้แข้งทีมชาติโปรตุเกสเพิ่งได้ลงสนามเป็นสำรองในช่วงท้ายเกมในนัดที่ล่าสุดแมนซิตี้ไล่บี้อิปสวิชทาวน์ สี่ต่อหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทางสื่อเดอะแอตแลนติกสื่อดังรายงานว่าแอตมาดริดให้ความสนใจในตัวกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปี และหวังยืมใช้งานฤดูกาลนี้ทว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนซิตี้พิจารณา โดยซัมเมอร์นี้แอตมาดริดกับแมนซิตี้ทำธุรกิจกันไปแล้วในดีลของฮูเลียน อัลวาเรสกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาที่ย้ายซบตราหมีด้วยค่าตัวที่สูงถึง เก้าสิบห้า ล้านยูโร มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาสื่อดังอังกฤษตีข่าวแมนซิตี้พร้อมเปิดศึกนอกสนามกับอาร์เซนอลเพื่อแย่งชิงตัวอีวานเฟอร์กูสันหัวหอกดาวรุ่งของไบรตันมาเสริมทัพในฐานะดีลเซอร์ไพรส์ก่อนปิดตลาดซัมเมอร์ปี สองพัน พันยี่สิบสี่ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ สตีฟเคผู้สื่อข่าวสายฟุตบอลของอังกฤษระบุว่าแมนซิตี้และอาร์เซนอลต่างก็กำลังต้องการเสริมกำลังกองหน้าทางเลือกให้กับตัวเอง เมื่อฝ่ายแรกเสียฮูเรียน อัลวาเรสโดยย้ายไปแอตเลติโกมาดริดและฝ่ายหลังก็เตรียมจะปล่อยเอ็ดดี้เอ็นเคเทียหัวหอกตัวเป้าทางเลือกที่ สาม ให้กับทีมร่วมลีกรายอื่นด้วยสถานการณ์ดังกล่าวนี้ทำให้แมนซิตี้กับอาร์เซนอลจะรุกเข้าหาไบรตันก่อนปิดตลาดเพื่อคว้าตัวเฟอร์กูสันไปเสริมแนวรุก โดยทางเฟอร์กูสันหัวหอกเด็กวัย สิบเก้า ปีชาวไอริชสร้างชื่อกับไบรตันได้เมื่อ สอง ซีซั่นก่อนด้วยการยิง สิบ ประตูในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และอีก หก ประตูในซีซั่นที่แล้ว และแม้ตอนนี้จะได้รับบาดเจ็บจนไม่มีส่วนร่วมกับการเริ่มต้นซีซั่นใหม่ ก็ยังถูกประเมินว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งคนสำคัญของสโมสร อย่างไรก็ตามคาดว่าไบรตันพร้อมที่จะปล่อยนักเตะออกเช่นกันหากได้ข้อเสนอตัวเลขที่น่าพึงพอใจเนื่องจากขุมกำลังกองหน้าของไบรตันที่มีณเวลานี้ถือว่าล้นมือ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สโมสรแมนซิตี้ยืนยันปล่อยกาเอกี้แนวรุกดาวรุ่งย้ายไปร่วมทีมสปาร์ตารอตเตอร์ดัมทีมในลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล กาเอกี้ย้ายจากฟูมิเนเซ่มาเข้าร่วมทีมแมนซิตี้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เพิ่งได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของเรือใบสีฟ้าเพียง สอง เกมเท่านั้น กาเอกี้เข้าผ่านการยืมตัวกับปากอสเดอเฟเรราในลีกโปรตุเกสช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ก่อนไปอยู่บาเฮียสโมสรในเครือซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปในช่วงครึ่งซีซั่นหลัง แต่โชคร้ายเจ็บหนักจนต้องพักตลอดทั้งซีซั่น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ